สวัสดีครับ ขณะนี้มีข่าวใหญ่ในประเทศไทยข่าวหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของประเทศไทยในระดับโลกเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือข่าวที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้ออกมาแจ้งผลการตรวจยาดมสมุนไพรหงส์ไทยสูตรสองว่าเขาเจอปริมาณจุลินทรีย์ในนั้นเนี่ยเกินค่ามาตรฐานครับ ทุกคนน่าจะรู้จักยาดมตราหงส์ไทยสูตรสองเป็นอย่างดี หลายคนใช้อยู่ผมก็ใช้ลิซ่ายังเคยถือเลยนะครับและยาดมตัวนี้เป็นยาดมที่โด่งดังไปทั่วโลกดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เขาตรวจเจอจุลินทรีย์ในนั้นเกินค่ามาตรฐานมันจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาอธิบายให้ฟังว่าทางอย.เขาไปตรวจเจออะไรกันแน่ทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ยาดมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาของประเทศเราและก็มีการใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษเราจนถึงตอนนี้เลยนะครับ มีความโด่งดังขึ้นมามากๆตอนช่วงที่ลิซ่าเขาถือไอยาดมหงไทยตัวเนี้ยทำให้คนทั้งโลกเนี่ยรู้จัก นะฮะแล้วก็มาประเทศไทยก็ต้องซื้อกลับไปประเทศเขา แต่ตอนนี้แหละ เขาไปตรวจเจอว่ามีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ในนั้นเกินค่ามาตรฐานคำถามก็จะเกิดขึ้นมาเลยครับว่า ไอ้แบตช์ที่เขาตรวจเนี่ย มันเป็นเฉพาะแบตช์นั้นหรือเปล่าหรือมันเป็นทั้งหมดเลย เป็นที่สายงานการผลิตไหมหรือมันเป็นที่ไหนกันแน่เอาแล้วยาดมสมุนไพรของไทยยี่ห้ออื่นล่ะ แล้วก็จะขยายไปจนถึงว่าเฮ้ยถ้าตรวจเจอเนี่ยโรงงานการผลิตสมุนไพรในประเทศไทยเรื่องยาดมมันจะยังเชื่อถือได้อีกหรือเปล่า แล้วจะลามไปกว่านั้นก็คือต่อไปเนี้ยสมุนไพรที่มาจากประเทศไทยอ่ะ มันยังจะน่าเชื่อถืออีกไหม คืออาจจะเริ่มจากแค่ตรวจหงไทยแบตช์หนึ่งนะครับแล้วก็ขยายไปโรงงานนั้นทำอะไรอีกบ้าง ยาดมสมุนไพรอย่างอื่นแล้วถ้าไม่ใช่ยาดมสมุนไพรตัวอื่นๆเลยอ่ะมันมีปัญหาหรือเปล่านี่คือเรื่องใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่าทางอย.เขาตรวจอะไรบ้างนะครับ นี่ทางอย.ก็บอกว่าเขาได้เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาดมผสมสมุนไพรตราหงไทยสูตรสองเลขทะเบียนที่ จี สามศูนย์เก้า ทับ หกสอง จากสถานที่ผลิตเลยนะครับแล้วเขาก็ส่งไปที่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขามีการรายงานผลการตรวจวิเคราะห์เจอว่ามีการปนเปื้อนจุลินทรีย์ทั้งหมดสามอย่างที่มันเกินค่ามาตรฐานค่าที่หนึ่งก็คือ total aerobic microbial count เกินมาตรฐานตัวที่สอง total combined yeast and mold count และตัวที่สาม Clostridium เอส พี พี เกินมาตรฐานนะครับ และเขาก็แน่นอนครับประชาชนที่ใช้แบตช์นี้อยู่จะต้องหยุดใช้แบตช์ที่เขาตรวจสอบนะครับก็คือรุ่นการผลิต ศูนย์ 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 สาม สาม สอง นะครับวันที่ผลิตคือวันที่เก้าธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่วันที่หมดอายุของผลิตภัณฑ์นี้คือวันที่แปดธันวาคมปีสองพันยี่สิบเจ็ดถ้าใครใช้แบตช์นี้อยู่คุณหยุดใช้ได้เลยครับเพราะมันอาจจะมีปัญหา ผมจะขออธิบาย สาม อย่าง ที่เกินมาตรฐานว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ อันแรกขอเริ่มต้นด้วยนี่ก่อนเลยครับ Total Aerobic Microbial Count คืออะไรนะครับ มันคือปริมาณแบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจน ที่เขาไปตรวจเจอในผลิตภัณฑ์นี้นะครับ โดยวิธีในการตรวจเนี่ยเขาก็จะเอาสมุนไพรตัวนี้แหละ ไปป้ายบนจานเพาะเชื้อแล้วดูว่ามีเชื้อกี่ตัวที่มันโตมาจาก ไอตัวจานเพาะเชื้อนะครับ โดยเวลามันโตขึ้นมาจะเป็นจุดๆๆพวกนี้เราจะเรียกว่า colony forming unit นะครับ แต่ละจุดก็แทนแบคทีเรียหนึ่งอย่างนะครับ โดยจริงๆมันมีมาตรฐานของมัน คือ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้สูดดมหรืออะไรพวกนี้เราอาจจะมีการกำหนดบางที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ซี เอฟ ยู คือมีแบคทีเรียไม่เกินพันตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องกินเข้าไปเลยเนี่ยอาจจะกำหนดที่ร้อยตัวหรือต่ำกว่านั้นนะครับ บางคนถามว่าเอาเราไม่ได้แบบศูนย์ตัวเหรอบอกของที่เราดมเข้าไปมันน่าจะต้องไม่มีแบคทีเรียอะไรเลยนี่ เปล่าครับ มันไม่มีทางที่จะมีศูนย์ตัวแบบยาทางการแพทย์ที่เราใช้ฉีดเข้าไปในหลอดเลือดได้ พวกนั้นต้องมีศูนย์ตัวแน่ๆนะครับ เพราะถ้ามีแม้แต่หนึ่งตัวคุณอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดได้ เขาจึงต้องมีความเข้มงวดขนาดนั้น แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นสมุนไพร เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ควบคุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ดังนั้นเขาจึงตั้งเกณฑ์ที่น่าจะปลอดภัยสำหรับคนทั่วๆไป นะครับ ให้มันอยู่ที่ค่าค่าหนึ่ง นั่นก็คืออาจจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ซี เอฟ ยู หรือต่ำกว่านั้น และแบคทีเรียนี้ต้องบอกว่าเวลาที่เขาตรวจเจอว่าค่าของเขาเนี่ยเกินมาตรฐาน มันไม่ได้มีการแจ้งไว้ในผลตรวจของอย.ว่าเกินไปเท่าไหร่ อ่า เขาอาจจะเจอเกินไปสมมุติเขาตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน ซี เอฟ ยู หรือ หนึ่งพัน ตัว เขาอาจจะเจอ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวก็ได้ หรืออาจจะเจอ หนึ่งล้านห้าแสน ตัวก็ได้ ถูกไหมครับ ในเมื่อไม่มีการแจ้งไว้แบบนี้ว่าเขาเจอเท่าไหร่กันแน่ เราก็ตอบไม่ได้ มันอาจจะเกินไปนิดเดียว หรืออาจจะเกินไปมหาศาลเลยก็ได้ แล้วแบคทีเรียพวกนี้นะครับ เขายังไม่ได้แยกชนิดให้เรา แสดงว่าไอ้ หนึ่งพัน ตัวหรือมากกว่านั้นเนี่ย มันจะเป็นชนิดไหนก็ได้ รวมทั้งถ้ามันเป็นชนิดที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเรามากๆล่ะ ยกตัวอย่างเช่น เชื้อ Staphylococcus aureus หรือเชื้อ Pseudomonas aeruginosa พวกนี้สองตัวเนี่ย ระดับจอมมารเลยทีเดียวว่ามันสามารถทำให้เกิดปัญหากับร่างกาย ได้นะครับ แต่โดยทั่วไปถ้ามันเกินมาตรฐานแล้วเวลาเราสูดดมเข้าไปเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เจ็บป่วยทันทีหรอก แต่มันอาจจะไปกระตุ้นระบบภูมิแพ้ต่างๆ บางคนเนี่ยสูดดมไอ้ของพวกนี้เข้าไปในจมูกปุ๊บก็จะมีอาการภูมิแพ้คัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ คัน คันจมูกคันตา ถ้าใครหลอดลมไวเกินหรือเป็นโรคหอบหืดหรือมีโรคปอดอยู่แล้วเนี่ยสูดดมเข้าไปลึกๆเข้าไปในหลอดลมในปอด อ่า มันก็อาจจะทำให้ตัวโรคกำเริบขึ้นมาก็ได้ และ สิ่งที่เขากลัวกันก็คือว่า แล้วถ้าเกิดมันสูดดมไอ้แบคทีเรียเนี่ยลอยเข้าไปทั้งตัวเลย จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนั้นแหละครับที่น่ากลัว ถ้าคุณเป็นคนปกติแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว มันไม่เป็นอะไรเลย อาจจะมีแค่ระคายเคืองหรือแพ้เล็กๆน้อยๆได้ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ปกติล่ะครับ เช่น คนที่มีโรคไซนัสอักเสบเรื้อรัง มีภูมิแพ้เรื้อรังนะครับ พวกนี้จะมีการผลิตเมือกในจมูกหรือในไซนัสเยอะอยู่แล้ว ไอ้แบคทีเรียพวกนี้พอเข้าไปตรงนั้นเป็นไงครับ มันก็โตไงครับ พอโตปุ๊บก็อาจจะเกิดการติดเชื้อขึ้นมาจริงๆเลยก็ได้ และถ้าเกิดมันเข้าไปถึงในปอดของคนที่มีเมือกอยู่ในนั้น แล้วเอาออกมาไม่ได้ คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ติดเชื้อในนั้น และนี่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเชื้อที่เขาเจอเป็นเชื้อดื้อยาหรือไม่ ถ้าเป็นเชื้อดื้อยาแล้วดันไปเข้าในคนที่เขามีภูมิต้านทานอ่อนแอ คราวนี้แหละครับเรื่องใหญ่เสร็จแน่ๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับ นี่คือเรื่องของ total aerobic microbial count ขอเริ่มตัวที่สอง ซึ่งมันอันตรายกว่านะครับ นั่นก็คือตัว total combined yeast and mold พวกนี้คือปริมาณเชื้อราครับ โดยทั่วไปปริมาณเชื้อราที่เรากำหนดให้มีในผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งได้เนี่ยจะต้องน้อยกว่า หนึ่งร้อย ซี เอฟ ยู ต่อ หนึ่ง กรัม หรือถ้าเป็นของเหลวเนี่ยก็จะต้องน้อยกว่า หนึ่งร้อย ซี เอฟ ยู ต่อ หนึ่ง ซี ซี นะครับ เมื่อกี้ไอตัวแบคทีเรียนะคือเราวัดค่า ซี เอฟ ยู ต่อ หนึ่ง กรัมนะครับ ถ้าเป็นยาดมหงส์ไทยมันจะเป็นกรัมมันไม่ใช่ของเหลวนะฮะ เราก็ต้องวัดต่อ หนึ่ง กรัมว่ามันไม่ควรจะมีเกิน หนึ่งพัน ตัวนะครับ ทีนี้ไอเชื้อราตัวนี้เนี่ยมันมีปัญหายังไง ต้องบอกนะครับว่าถ้าคนไม่มีโรคประจำตัวอะไรสูดดมเข้าไปก็งั้นๆไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้น แต่เชื้อราเนี่ยต้องบอกว่ามันมีสปอร์นะครับ สปอร์แปลว่ามันทนต่อสภาวะแวดล้อมต่างๆได้ดีมาก คุณเอาความร้อนไปโดนมันสปอร์มันก็ไม่ค่อยตายนะครับ มันอยู่ข้างนอกโดยไม่มีอาหารได้เป็นปีๆโดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นกับมัน แล้วพอมันมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม เช่นมันเข้าไปในร่างกายของเราที่มีเยื่อเมือกเนี่ย มันค่อยออกรากออกมาแล้วก็เจริญเติบโตกันเป็นเชื้อราตัวจริง คนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา อาจจะมีคนที่มีโรคประจำตัวอย่างที่ผมเล่าไป และต้องบอกอย่างนี้ครับว่า คนที่ดมยาดมเนี่ย บางคนเขาดมทำไมรู้ไหมฮะ นอกเหนือจากมันสดชื่น แก้เวียนหัว แก้เมารถเมาเรือแล้ว ยังมีบางคนที่มีโรคภูมิแพ้แล้วรู้สึกคัดจมูก เขาชอบดม ซึ่งมันหมายความว่า คนที่คัดจมูกมีภูมิแพ้ มีโรคอยู่ก่อน แล้วเขาจึงไปดม และถ้าไปดมอันที่มันมีการปนเปื้อน คนพวกนี้เกิดปัญหาได้มากกว่าคนอื่น อาจจะภูมิแพ้กำเริบหรืออาจจะมีเชื้อโรคของจริงเข้าไปเติบโตอยู่ข้างในแล้วเกิดเรื่องขึ้นมาก็ได้ นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ การตรวจพบเชื้อราและสปอร์ของมันที่เกินมาตรฐานเนี่ยมันยังน่ากลัวมากสำหรับคนที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะ เพราะจะต้องกินยากดภูมิต้านทาน คนที่มีโรคภูมิต่อต้านตัวเอง autoimmune disease ซึ่งจะต้องกินยากดภูมิต้านทานอีกเช่นกัน คนที่ใช้สเตียรอยด์ขนาดสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบกินแบบฉีด หรือแบบพ่นทางเดินหายใจถ้าใช้ขนาดสูง ภูมิต้านทานเฉพาะที่มันก็จะอ่อนแอลง นอกเหนือจากนี้คนที่เป็นมะเร็งครับ เวลาที่เราเป็นมะเร็งเนี่ยเราอาจจะมีการให้ยาเคมีบำบัด ซึ่งมันอาจจะทำให้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยต่ำมากในช่วงนั้น เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นภูมิต้านทานให้กับเรา ดังนั้นถ้ามันต่ำ ก็แปลว่าภูมิต้านทานของคุณต่ำลงไปด้วย และถ้าเกิดภูมิต้านทานของคุณต่ำและคุณสูดดมสปอราเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ มันก็จะไปงอกรากงอกอะไรอยู่ในร่างกายของเรานี่แหละ แล้วนั่นแหละครับที่จะทำให้ป่วยหนักได้ คนทั่วไปสูดเข้าไปนะไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้น บางคนไม่มีอาการ บางคนมีแพ้นิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรด้วย ไม่ต้องรักษา แต่ถ้าเป็นคนที่เขามีโรคประจำตัวอย่างที่ผมบอกเนี่ย แล้วมันเข้าไปข้างใน มันงอกรากแล้วเข้าไปชอนไชในเซลล์ของเรา อันนี้เราจะเรียกว่า invasive fungal disease นะครับ ซึ่งแปลว่ามันสร้างความเสียหายให้กับเนื้อเยื่อของเราและอันนั้นนะรักษายากมาก ยากมากนะครับ บางกรณีถ้ารุนแรงเนี่ยก็ถึงแก่ชีวิตได้เลย นั้นเรื่องราเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่มากกว่าแบคทีเรียเมื่อกี้เสียอีกนะครับ เขาถึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างดี แต่ทีนี้ครับมาดูตัวที่สามที่เกินมาตรฐานแล้วมันเด็ดกว่านั้นอีก นั่นก็คือ ตัวที่เรียกว่า Clostridium เอส พี พี นะครับ ไอ้ Clostridium เอส พี พี เนี่ยต้องบอกว่า มันมีความน่ากลัวมากอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว Clostridium เนี่ยมันเป็นตัวแบคทีเรียอย่างหนึ่ง ซึ่งสร้างสปอร์ที่มัน เขาเรียกว่าทนมากๆเลยนะฮะ คือต้องบอกว่า Clostridium เนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์ เช่นตัวที่เรารู้จักกันทุกคนก็คือ Clostridium botulinum นะครับ ที่เราเอามาทำ Botox ฉีดหน้าพวกนั้นนั่นแหละนะครับ พิษ Botox เนี่ยถ้ามันเข้าไปในร่างกาย มันทำให้คุณเป็นอัมพาตได้เลยนะครับ เราเอามาฉีดกล้ามเนื้อตรงหน้านี่เพื่อให้กล้ามเนื้อตรงหน้ามันเป็นอัมพาต เราจะได้หน้าตึงๆไม่ย่นนะครับ แต่คุณคิดดูถ้าเกิดว่าร่างกายทั้งร่างกายเป็นอัมพาตจะเกิดอะไรขึ้น คุณหายใจไม่ได้ แล้วคุณอาจจะถึงชีวิตก็ได้ โอกาสเกิดมาน้อยนะครับ แต่ไม่ใช่ศูนย์แน่ๆนะครับ Clostridium ตัวที่สองคือตัว Clostridium tetani Tetanus บาดทะยัก <laughs> ก็เข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีไอตัว Clostridium perfringens นะครับ พวกนี้ทำให้เป็นเป็นแผลนะครับ เป็นเนื้อตายอยู่ข้างใน นะฮะ หรือตัว Clostridium อื่นๆ อีกเยอะแยะไปหมดนะครับ มันก็ถ้าเข้าไปในร่างกายได้ ก็อาจจะมีปอดอักเสบรุนแรงจากไอเชื้อพวกนี้ก็ได้ และที่สำคัญที่สุด Clostridium เนี่ยเป็นตัวชี้วัดว่าระบบการผลิตมันไม่สะอาด มันปนเปื้อน Clostridium เนี่ยมันมีสปอร์ที่ทนมากๆ ทนมหาศาลเลยไม่ว่าคุณจะทำยังไงมันก็ไม่ค่อยหายไปไหน ดังนั้นแล้วโรงงานผลิตอะไรก็แล้วแต่ จะต้องมีการจัดการกับเชื้อตัวนี้อย่างแบบถึงรากถึงโคนเด็ดขาด แล้วต้องดูแบบเป๊ะมากอ่ะ ไม่ให้พลาดเลยนิดเดียว เพราะถ้าพลาดแต่มิแต่นิดเดียวนะไอเนี่ยมันจะไม่ตายแล้วมันจะอยู่ตรงนั้น แล้วสปอร์ของมันน่ะ มันก็จะรอเวลาที่ ได้เข้าไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมในที่นี้ก็คือร่างกายของผู้คนที่ดมมันเข้าไปนั่นแหละครับ หลังจากนั้นมันก็ไปออกดอกออกผลออกลูกอะไรเต็มไปหมดแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมา การที่ทางอย.ส่งกรมวิทย์ได้ไปตรวจเจอ Clostridium perfringens เนี่ย มันบอกเลยครับว่า สายการผลิต มีปัญหามีการปนเปื้อน แล้วการที่อย.เขาไปเอาตัวอย่างมาจากโรงงาน มันยิ่งเป็นการชี้ชัดเลยครับว่าปัญหาอยู่ที่โรงงาน ไม่ได้อยู่ที่ระบบการขนส่งไปที่อื่นเลย คราวนี้แหละครับ ต้องไปดูทั้งหมดเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเออคุณหยุดใช้แบตชที่อย.ตรวจแล้วจบนะ มันต้องไปดูทั้งโรงงานเลยว่ามันมีการปนเปื้อนมาจากไหน จากสมุนไพรที่เอามาแล้วมันขึ้นราหรือมีแบคทีเรียเกาะอยู่แล้วคุณไม่ฆ่าเชื้อมันให้ดีหรือในสายการผลิตมีใครทำอะไรรั่วเข้าไปหรือคนงานที่ทำงานในนั้นแคะขี้มูกแล้วไปแปะ มันพูดได้หมดเลยนะครับหรือบางคนเข้าห้องน้ำไม่ล้างมือแล้วมาจับใครจะไปรู้ ถูกไหม เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าไอ้ total aerobic microbial count เนี่ยคือแบคทีเรียแต่เขาไม่ได้บอกว่าแบคทีเรียอะไรที่เขาเจอมันอาจจะมีหลากหลายชนิดคุณก็จินตนาการไม่ได้แล้วแบคทีเรียมาจากไหนอะ น้ำลาย ขี้มูกอุจจาระ หรือรักแร้หรือที่ไหนลงไปตรงสมุนไพรได้ยังไง นั่นแหละคุณจินตนาการได้มหาศาลเลย นะครับตอนนี้ทางบริษัทคงจะวุ่นวายพอสมควรเลยว่าเฮ้ยแล้วมันปนเปื้อนมาจากตรงไหนกันแน่เพราะมันต้องมี แล้วเขาเอามาจากโรงงาน มีตัว Clostridium เกินมันแปลได้เลยครับไม่ได้อยู่ที่สายงานการขนส่งไปยังที่อื่นแล้วบางทีอ่ะโรงงานผลิตเสร็จขนส่งไปที่ร้านค้าเอ๊ะมันมันปนเปื้อนตรงการขนส่งไหมตอบไม่ใช่ครับมันปนเปื้อนที่ตัว ตัวทางร้านค้าไหมก็ไม่ใช่เพราะบางคนอาจจะบอกว่าร้านค้าอาจจะเก็บไม่ดีหรืออะไรอย่างอื่นไหมเลยปนเปื้อนอันนี้ไม่ใช่ครับเพราะเขาไปเอามาจากโรงงานโดยตรงเลยนั่นเองนะครับ มันถึงเป็นเรื่องใหญ่ไงครับ ตอนนี้ ค้นทั้งโรงงานแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วโรงงานแค่นี้ไม่พอ แบตช์นั้นไม่พอ คราวนี้คนที่ใช้แบตช์อื่นๆ อย่างผมเนี่ยผมไปตรวจแล้ว ผมใช้แบตช์อื่นอยู่ แต่ผมก็จะไม่ใช้แล้วครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า ถูกไหม อ่า ไม่ตรวจ ไม่แต่ว่าไม่มี มันแปลว่าไม่รู้ครับ มันแปลว่าไม่รู้ ดังนั้นตอนนี้คุณจะต้องไปใช้อะไรอย่างอื่นที่อาจจะไม่ใช่สมุนไพร เพราะบางคนก็อาจจะรู้สึก เฮ้ย กังวลแล้วแฮะ ขนาดสมุนไพรที่ดังขนาดนี้ มันน่าจะมาตรฐานระดับดีมาก เพราะเราส่งไปทั่วโลก ทีนี้แล้วไอ้โรงงานอื่นที่ชื่อมันไม่ดังเท่าอ่ะ ที่ไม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 ่ควรแบบจะสู้กับหงส์ไทยได้อย่างเงี้ย มาตรฐานมันจะยังโอเคเหรอ เพราะขนาดหงส์ไทยยังเป็นอย่างนี้เลย คราวนี้แหละครับ ตลาดยาดมทั้งประเทศเราเนี่ยแหละที่เป็นสมุนไพร ถ้าเจอข่าวนี้เข้าไปนะครับ คงทุกคนร้อนๆหนาวๆกันแล้ว จะทำยังไงดีกับสมุนไพรที่เราขายอยู่ใน ร้าน ร้านจะต้องส่งคืนโรงงานไหม แล้วเรียกเงินคืนไหม และไอ้ของที่มันไม่ใช่แบตช์นั้นตั้งไว้แล้วคุณจะทำยังไงกับมัน จะมีใครกล้าซื้อหรือเปล่า ถูกไหม แล้วทางอย.จะต้องไปตรวจสอบพวกนั้นหรือเปล่า ถ้าผมเป็นผู้ผลิตนะ ผมตรวจสอบทุกแบตช์ที่ผลิต แล้วผมก็คงจะต้องบอกว่าคุณหยุดไปหมดเลย เพราะเรื่องนี้รู้ไหมครับ ถ้ามันเกิดขึ้นที่อเมริกา เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คนฟ้องร้องกันระนาวแน่นอน หลักเป็นแบบเป็นพันล้านดอลลาร์ได้เลย เรื่องใหญ่มาก และถ้ามีเคสเคสหนึ่ง ซึ่งมันบังเอิญพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากยาดมตัวนี้แล้วล่ะก็ ไอ้เคสนี้แหละฟ้องร้องได้ทั้งโรงงานจนกระทั่งโรงงานอาจจะปิดตัวไปเลยด้วยซ้ำไป ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล็กครับ และตอนนี้ยาดมอย่างอื่นมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าคุณจะไปรู้ได้ไง ในเมื่ออย.ยังไม่ตรวจสอบ ถูกไหม ยี่ห้ออื่นโดนแน่นอน และยาดมตัวอื่น เราจะเชื่อใจมันได้ยังไง เชื่อใจไม่ได้แล้วครับ เพราะต้องบอกว่า ยาดมพวกนี้ทุกคนเวลาจดอย.มันต้องผ่าน ผ่านเกณฑ์อย.แต่หลังจากผ่านแล้วมาตรฐานมันตกหรือเปล่า ตอบไม่ได้ครับ อย่างกรณีเนี้ย เขาไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเจอปัญหา ทีนี้ก็จะลามมาเลยครับ สมุนไพรไทยอย่างอื่นล่ะ มาตรฐานโอเคไหม อ่า ฟ้าทลายโจรของเราโอเคไหม กระชายขาวกระชายดำ หรือว่านอะไรก็แล้วแต่ โอเคไหมการผลิต มีราปนเปื้อนหรือเปล่า มีแบคทีเรียอยู่ในนั้นไหม มีคลอสตริเดียมหรือเปล่า ก็จะโยงมาอย่างนี้ ฝรั่งที่เขาจะลงทุนในเรื่องพวกนี้เขาก็จะถามละ อ้าว ตัวดังที่สุดของประเทศคุณน่ะ มีมีปัญหาเลย แล้วตัวอื่นของประเทศคุณน่ะ ไม่มีปัญหาเหรอ ต่อไปเนี้ย ใครจะกินสมุนไพรอ่ะ ก็คงจะแบบจิตตกไปพอสมควร แต่ถ้าถามผมนะ คุณไม่ต้องกังวลขนาดนั้น ปัญหาเนี่ยมันไม่ค่อยเกิด คนส่วนใหญ่ใช้สมุนไพรมานานก็ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไปรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันร่างกายไม่ปกติ หรือคุณใช้ยาดมอะไรก็แล้วแต่ รู้สึกว่ามันคัดจมูกดมแล้วก็หาย แต่ทุกทีมันก็ไม่ยอมคัดแล้วมันหายไปไหนสักที มันยังคัดอยู่เหมือนเดิม นะครับ หรือมีภูมิแพ้ เอ๊ะมันอาจจะเป็นฝุ่นก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้นอกเหนือจากฝุ่นคุณต้องมาคิดแล้วว่าไอ้ยาดมของคุณเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าใช้แล้วคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ กรุณาหยุดใช้ ต่อให้มันไม่ใช่แบตช์ที่ทางอย.ตรวจ ก็ควรที่จะหยุดใช้แล้วไปตรวจสอบ วิธีที่จะตรวจสอบให้ชัวร์ที่สุด คือ คุณก็ต้องส่งเอาไอ้ยาดมเนี่ยไปตรวจกับกรมวิทย์นั่นแหละ คุณจะมานั่งมองเฉยๆว่ามันมีราไม่มีรา มันคงไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้ามันมีราชัดเจน อ่า แน่นอนโยนทิ้ง และที่สำคัญเวลาที่เราเปิดใช้นะครับ กรุณาระมัดระวังอย่าให้มันมีความชื้นเข้าไปในนั้น ถ้าเปิดปุ๊บคุณพูด น้ำลายกระเด็นเข้าไปในนั้น แบคทีเรียโตได้ เชื้อที่มันต้องการน้ำก็ได้น้ำลายคุณไปไงครับ ก็โตแล้วคราวนี้ นั้นอย่าทำแบบนั้นต้องระมัดระวังนะครับ นอกเหนือจากนี้คือถ้าเกิดคุณใช้ยาดมแล้วเปิดและเห็นมันแปลกๆ อย่าไปยุ่งกับมัน โยนทิ้งเลยไม่ต้องใช้ นะครับ เพราะมันมีปัญหา ถ้ากลิ่นเพี้ยนไปมีปัญหา นะครับ แต่ก่อนผมเคยทำคลิปเรื่องของพวกยาดมยาสูดเข้าไปเนี่ยมีปัญหาอะไรต่อปอดต่อร่างกายไหม ต้องบอกว่ามันมีอยู่ข้อเดียวถ้ามันสะอาด sterile นะครับ คือมันอาจจะทำให้การได้กลิ่นของคุณเนี่ยเพี้ยนไปเท่านั้น อาจจะมีข้อยกเว้นคือคนที่มีความไวต่อกลิ่นพวกนี้ เช่นคนที่มีโรคหอบหืดภูมิแพ้ บางทีบางคน บางคนนะไม่ใช่ทุกคน สูดเข้าไปแล้วอาจจะทำให้โรคกำเริบได้ คนพวกนั้นก็ใช้ยาดมพวกนี้ไม่ได้ นะครับ แต่ตอนนี้ไม่เพียงแค่มันเปลี่ยนกลิ่นของเราในการรับกลิ่นหรืออะไรแล้วแหละ มันยังต้องมีความกังวลว่าแล้วมันมีราอยู่ในนั้นไหม มีแบคทีเรียอยู่ในนั้น มีคลอสตริเดียมอยู่ในนั้นไหม เพราะมันอาจจะทำให้เราป่วยมากกว่านั้น และถ้าเกิดคนไหนที่มีโรคประจำตัวทำให้ภูมิต้านทานอ่อนแอนะครับ คุณอาจจะยังใช้ไม่ได้ คงจะต้องรอผลการตรวจสอบทั้งหมดเลยจริงๆ คือยกโรงงานใหม่หมดเลย แก้ไขใหม่หมด จนกว่าคุณจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยแน่ๆ คุณถึงจะใช้ เพราะ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าโอกาสในการเกิดเรื่องมันน้อยมาก แต่โอกาสไม่ใช่ศูนย์ครับ ไม่ใช่ศูนย์ ดังนั้นตอนนี้โรงงานพวกนี้คงร้อนๆหนาวๆไปตามกัน แล้วคงจะต้องหาทางออกมาอธิบาย ว่าโรงงานของคุณมันได้มาตรฐานยังไง แค่ออกมาบอกว่าได้มาตรฐานอย.ไม่พอแล้วครับ มาตรฐานอะไรก็ไม่พอทั้งนั้น ต้องมีการตรวจสอบและเอาผลการตรวจสอบตอนนั้นนั่นแหละออกมาชี้แจงให้เห็นเลยว่าโรงงานฉันผ่านมาตรฐานนี้ ถ้าผมเป็นโรงงานพวกนี้นะผมจะถือโอกาสเนี้ยในการพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่เลยก็คือ ผมจะรีบตรวจสอบเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ทำมาเป็นประกาศ แล้วประกาศออกสื่อสาธารณะให้ทุกคนเห็นว่าโรงงานของเราตรวจสอบทุกแบตช์ที่มีอยู่ในโรงงานตอนนี้ ไม่พบว่ามีปัญหาเลยแม้แต่แบตช์เดียว แบบเนี้ยทุกคนมั่นใจ และยอดขายของคุณขึ้นแน่นอน แทนที่จะปล่อยแบบเฮ้ยยังไงหรือออกมาแก้ตัวว่าเฮ้ยเราได้มาตรฐานนะตอนขออย.เราก็ได้มาตรฐานคนไม่เชื่อแล้วครับต้องทำแบบนี้ต้องตรวจให้มันชัดเจนนะครับ โอเคก็มาเล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครใช้แล้วมีปัญหาอะไรก็หยุดใช้แล้วรีบไปหาคุณหมอต้องบอกว่าส่วนใหญ่ใช้แล้วไม่เกิดปัญหาถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นผมก็คิดว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดปัญหาแต่ระวังไว้ก่อนก็ดีกว่านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ